มาแล้วอย่ามาเล่นๆมาแล้วเอาจริงค่ะ คุณไม่เอาจริงกับสิ่งนี้คุณก็ต้องไปเอาจริงกับสิ่งอื่น วันนี้คุณไม่เอาจริงกับออนไลน์คุณก็ต้องไปทำอย่างอื่นอยู่ดี ออกมาตั้งต้นชีวิตค่ะสร้างชีวิตค่ะในวันนี้ คุณรู้ไหมว่าเขาเติบโตกันเบอร์ไหนกันแล้ววันนี้ใครที่เริ่มต้นใหม่ฉันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยฉันอยากรอดจังเลยค่ะครูหนูเพิ่งมาฟังครูไลฟ์แรก ติดต่อพี่น้องเราในนี้ได้หมดทุกคนเลยค่ะบอกว่าคุณอยากทำออนไลน์แต่ทำอะไรไม่เป็นเลยบอกว่าคุณอยากทำออนไลน์อยากส่งต่อสิ่งดีๆให้ผู้คนได้กินได้ใช้ได้ขายคุณรู้ไหมคะไปหกเจ็ดสิบกว่าประเทศไม่ใช่เรื่องง่าย สินค้าที่จะสามารถนำมาเอาไปจำหน่ายได้ประเทศต่างๆถึงหกสิบกว่าประเทศไม่ใช่เรื่องง่าย คุณว่าจริงไหมคะ เขาต้องมีมาตรฐานรองรับเขาต้องมีใบ certificate ไว้เพื่อโชว์เขาต้องมีเอกสารอะไรต่างๆไว้รองรับ หกสิบกว่าประเทศยังไม่ยืนยันได้อีกเหรอคะว่าสินค้าเราเป็นของที่ขายได้จริงกินได้จริงถึงอยู่ได้มาสี่ปีจริงๆอยู่ได้มาเกือบห้าปีแล้วนะเออ อันนี้เอาแบบว่าชัวร์ๆค่ะสี่ปี วันนี้ครูคะหนูไม่มีทุนครูคะหนูขายไม่เป็นเลยครูคะหนูอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นครูคะหนูตกงานครูคะอะไรก็ตามอะไรที่จะครูค้ากับครูถามพี่น้องครูได้ทุกคนทักเลยทักได้ทุกคนเลยวันนี้คือโอกาสรอดแล้วนะคะวันนี้มันแค่อาจจะเป็นทางเลือก ถ้าด้วยสมองอัจฉริยะของครูคำนวณ มันจะเป็นทางรอด สมุนไพรค่ะมัน มันจะไปได้ไกลอีกแบบมหัศจรรย์แล้วคอยจับตาดูนะปีหกห้านพเก้าจะว้าวที่สุด ปีหกห้าค่ะ นพเก้าจะว้าวมากเพราะคุณจะต้องแบบว่าอ้ายรู้แบบอย่างนี้เลยค่ะบอกไว้ก่อน ทำไมไม่ปีหกสี่ล่ะคุณเก่าเราก็ต้องเริ่มกันตั้งแต่ปีหกสี่แต่มันจะต้องแบบว้าวในปีหกห้าถูกต้องไหมมันต้องมีการแบบอ่าเปิดตัวเดี๋ยวปีหกห้ามีการเปิดตัว ในการจัดงานปาร์ตี้ชาสี่และห้าพร้อมกันจะมีความว้าวเกิดขึ้นในแบรนด์แน่นอน ฟังนะคะไม่เคยพูดอะไรเราไม่เป็นจริงสักรอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้คุณมีหน้าที่แค่ก้าวเข้ามาใครที่เพิ่งเจอกูครั้งแรกลองก้าวเข้ามาค่ะมาทำความรู้จักกัน ชอบก็ไปด้วยกันไม่ชอบก็ออกไปไม่มีใครว่าคุณเลย แบรนด์นพเก้าไม่เคยว่าใครตามหลัง ออกไป ก็ทางใครทางมันจบ เข้ามาดูแลกันเหมือนพี่น้องนะคะรักกันเหมือนพี่น้องดูแลกันเหมือนพี่น้องแต่ขอบอกค่ะว่าปีหกห้าว้าวแน่นอนค่ะสินค้านพเก้าจะว้าวแน่นอนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เข้ามาค่ะศึกษาตั้งแต่วันนี้ดีไหมพอถึงปีหกห้าแล้วก็พุ่งทะยานไปตามดาวเทียมเอ้ยไม่ใช่พุ่งทะยานไปทั่วโลกเลยโอเคไหมคะไม่ได้มาพูดเล่น